เออนี่มันหมอนธรรมดาเองเหรอเนี่ย
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อเด็กหญิงลำธารประสมนาม
เอาหมอนมาจริงๆนี่มาเร็วๆก็สิ
ชื่อเล่นชื่อฟ้า บิโจ
ก็หมอนที่เปลี่ยนความฝันให้เป็นจริงไงเล่า
เพลง ตุ๊กตาหน้ารถ ลุลา
ไม่มีหมอนนั่นนะ
อ๋อลุลาเสียงภาษาวนีแซ่จ๋าวร้องฉบับดอกอ้อทุ่งทอง
แย่เนี่ยพรุ่งนี้เปิดเทอมแล้วด้วยอะเอา
ดอกอ้อทุ่งทองเสียงภาษาวนีแซ่จ๋าวเชิญรับฟังได้แล้วค่ะ
เปลี่ยนความจริง ไอ้หมอนแบบนั้นฉันไม่รู้จักหรอกนะ เอ๊ะแล้วมันมันเป็นความฝัน เฮ้ยแถมวันหยุดฤดูร้อนก็ยังเหลืออีกเกินครึ่งเลยนะ ความฝันจริงๆเหรอ หรือว่านี่มันเป็นความฝันกลางหมอน หนุนหมอนเป็นความจริงก็ได้ งั้นตอนแรกมันมีจริงหรือเปล่าเนี่ย
ฉันจะเป็นตุ๊กตาหน้ารถ
สงสัย
ตอนเธอขับรถ ฉันกลัวเธอจะเหงา
ใครเพี้ยนกันเนี่ย
ถนนก็ยังอีกยาว จะปล่อยเธอเหงาไปคนเดียวได้ไง ความรักก็เหมือนขับรถ ต้องมีจุดหมายปลายทางในใจ และสำคัญกว่าสิ่งไหน เธอควรจะมีใครเคียงข้างกัน เจอแต่ลมฝนเท่าไรจะได้ไม่ไว้วัน เธอยังมีฉันและเราจะอยู่เคียงข้างกันไปแน่นอน จะเป็นตุ๊กตาหน้ารถบนถนนแห่งความรัก อยากให้รู้จะอยู่เคียงข้างเธอไม่ว่าทางจะไกลแค่ไหน จะเป็นตุ๊กตาหน้ารถของเธอแค่เพียงคนเดียวรู้ไหม แค่เธอสัญญาว่าจะไม่ให้ใครมาแทนที่ฉัน
มันตั้งใจจะเปิดคอนเสิร์ตเดี่ยวจริงๆแน่เหรอเนี่ย
วันไหนที่เธอขับรถ เจอทางที่คดเคี้ยวจนเปลี่ยวใจ
ช่วยเอาอุปกรณ์อะไรก็ได้
ขอให้มองที่ฉัน และเธอจะยิ้มได้ในทันใด เจอแดดลมฝนเท่าไรจะได้ไม่ไว้วัน เธอยังมีฉันและเราจะอยู่เคียงข้างกันไปแน่นอน จะเป็นตุ๊กตาหน้ารถบนถนนแห่งความรัก อยากให้รู้จะอยู่เคียงข้างเธอไม่ว่าทางจะไกลแค่ไหน จะเป็นตุ๊กตาหน้ารถของเธอแค่เพียงคนเดียวรู้ไหม แค่เธอสัญญาว่าจะไม่ให้ใครมาแทนที่ฉัน
ดีใจมากเลยที่จบซะได้ เจ้าพ่ออะไรเราอย่าพูดอะไรบ้าๆแบบนั้นสิเอาดีมากเลยนะสุดย มันเองเออเออ
ฉันจะเป็นผู้ชายที่ไม่เอาไหนเดี๋ยวก็มีเรื่องเพลงขึ้นมาภูมิใจ
อ๋อไม่หรอกนะอย่างใจแอนนะฟังเมื่อไหร่ก็รู้สึกประทับใจทุกทีเลย
งั้นเหรอ
เอออย่างแอนเนี่ยนะก็น่าจะเป็นนักร้องได้ตั้งแต่ตอนนี้เลยล่ะ
จะเป็นตุ๊กตาหน้ารถบนถนนแห่งความรัก อยากให้รู้จะอยู่เคียงข้างเธอไม่ว่าทางจะไกลแค่ไหน จะเป็นตุ๊กตาหน้ารถของเธอแค่เพียงคนเดียวรู้ไหม แค่เธอสัญญาว่าจะไม่ให้ใครมาแทนที่ฉัน
ไปแล้วก็โนบิตะต้องแย่แน่ๆเลย
แค่เธอสัญญาว่าจะไม่ให้ใครมาแทนที่ฉัน
ร้องเพลงแล้วโอ้ยทำไงดีล่ะฮะ แย่มากๆเลยโอ๊ย แสบแก่หูเอ้ยเอ้ย
ขอบคุณค่ะ
พลังเสียงที่น่าหวาดกลัว
อ๋อ บิ๊กโจร้องเพลงตุ๊กตาหน้ารถเก่งจังเลย ร้องเพลงดอกออกเสียงชัดเจนอยู่ดีเก่งกว่าดอกอ้อทุ่งทอง สุดยอดไปเลยบิ๊กโจ บิ๊กโจร้องเพลงตุ๊กตาหน้ารถ เสียงก็สวยเสียงหวานเหมือนกับเป็นดอกอ้อทุ่งทอง
มีอะไรก็ไม่มีปาก แต่ว่าฉันชนะ รีบไปแล้ว
บิ๊กโจร้องเพลง
ใจ
ตุ๊กตาหน้ารถ
เฮ้ยฉันเอาไมโครโฟนมาให้แล้ว
ลุลาเสียงภาษาวนีแซ่จ๋าร้องฉบับดอกอ้อทุ่งทองเสียงภาษาวนีแซ่จ๋าเสียงหวานชวนหลงล่าฟังท่านเราก็ไม่เบื่อค่ะ ชอบมากๆบิ๊กโจเพลงน่ารักดีค่ะ
เฮ้ย
บิ๊กโจรักดอกอ้อทุ่งทองบิ๊กโจเป็นลุลากับดอกอ้อทุ่งทองเป็นคนที่มีเสียงเป็นเอกลักษณ์และก็มีเนื้อเสียงที่แปลกแปลก
ใช่ไหมให้จะให้ตายหรือไงเอาเถอะนะคอยดูแล้วกันนะ
อ่าไม่ต้องคนมาพร้อมกันแล้วจะร้อง
และมีเสน่ห์มาก อันนี้เป็นเด็กๆจะสาวว่าน้ำมาเป็นสายยางค่ะ รู้สึกเท่ บิ๊กโจร้องเพลง
นั่นไงนั่นไง
ตุ๊กตาหน้ารถอ๋อลุลาเสียงภาษาวนีแซ่จ๋ากับดอกอ้อทุ่งทองเสียงภาษาวนีแซ่จ๋า
ไม่อันนี้นะเขาเรียกว่าไฟตัดเสียง ก็ตัวคนร้องเพลงที่มีเสียงอยู่นะแต่ว่าคนอื่นๆฉันได้ยินเลยแม้แต่นิดเดียวเลย
สาวเสียงดี ฉันตุ๊กตาหน้ารถ บนถนนแห่งความรัก
เฮ้ยค่อยยังชั่ว
ฉันจะเป็นลำธารเด็กๆจะสาวว่าน้ำมาเป็นสายยางค่ะ รักที่สุดบอสซาโนวาเป็นเด็กๆจะสาวว่าน้ำมาเป็นสายยางค่ะ
ใจ
รู้สึกเท่ เจนนี่กับเชอแตมใส่แว่นตาว่ายน้ำกับใส่ชุดว่ายน้ำเป็นสาวแล้ว เจนนี่กับเชอแตมรู้สึกสวยเป็นผู้หญิง มิตตี้ใส่ชุดว่ายน้ำเสื้อกล้ามเป็นหนุ่มไม่ได้ใส่กระโปรงชุดว่ายน้ำมันโป๊
เขาอยากให้พวกเราทำเพลงแบบนี้มันทรมานพวกเราจริงๆเลยนะ
มากๆ เป็นหนุ่ม มิตตี้เหรอมิตตี้รู้สึกเท่ผู้ชายเลย
อ๋อ
ว่ายน้ำหน้าตายลำธารเปียบ
โดเรมอน ไม่มีอะไรหรอกแต่รู้สึกเหมือนอยากร้องเพลงยังไงก็ไม่รู้อ่ะ ก็ร้องมาสิหลังจากฟังไกแอนร้องแล้วน่ะไม่ว่าใครจะแย่ขนาดไหนก็ฟังเพราะหมดพูดแบบนั้นมันใจร้ายจริงๆเลยถ้าอย่างนั้น
สวัสดีค่ะฉันชื่อเด็กหญิงจิดาพรแซ่ย่าง ชื่อเล่นชื่อจิดาพร บาเรตเพลง
อยู่
ดีใจอ่านแกล็กเพลินชมพูเจนนี่
ไม่ไหว
ดับเบิลยูเสียงภาคธัญญารัตน์นำโชคชัยเจริญ
อ่าอย่างนั้นเลยเหรออย่าร้องให้ฉันฟังอีกนะอืมนายต่างหากที่เข้าใจคำว่าศิลปะนะ
ฉันรับฟังได้แล้วค่ะ
อ้าว
อ๋อบาเรตดีใจมาก อยากเป็นนักร้องเป็นเอิญสุรติการคนที่เธอคิดถึงอ๋อเอิญสุรติการเสียงพัทยารัตนชาชัยเจริญ
นี่คือว่านะถ้าอย่างนั้นแล้วก็จะต้องเข้าใจศิลปะแน่ๆเลย เพราะพวกเราเป็นศิลปินเนอะ
บาเรตเป็นเอิญเดอะสตาร์
แน่นอนอยู่แล้วร้อยเต็มที่เลยฉันจะฟังนายเอง
บาเรตภาค แต่ตอนมินตี้ภาคชิสุกุจังเสียงภาคของเด็กนักเรียนชายกับเด็กนักเรียนหญิงของโรงเรียนบ้านบางท่าม
โต
บาเรตภาคชิสุกุจังเสียงภาคเด็กนักเรียนชายกับเด็กนักเรียนหญิงของโรงเรียนบ้านบางท่ามสองพันยี่สิบนะคะ
หัวกระเจิงเลยโอ้ย พอ ไม่ไหวแล้วมันกระแทกหน้าอกเหลือเกินเบสมันเยอะ
ฮะ อาจารย์
โอ้ไม่ต้องจ้างโอ้ยเฮ้ยร้านจะพังโอ้
ลาวิโย
โอ้โห เฮ้ยระวัง
โอ้
เออพังพังแล้วครับบ้านบ้านพังหมดเลย
เป็นไงเป็นไง
ชิสุกุจังเสียงภาคระวินแซ่เท้าเอ้ยนี่กดชนะแซ่เท้าไง
เป็น นักร้อง คนที่เข้าใจยังไงก็เข้าใจอยู่ดีแล้วนะ อยากให้คนอื่นมาฟังมากกว่านี้จังเลย อ่ะอ่ะอะไรอะไรนั่น
โดเรมอน
อ่ะไงไง
อาเซโอคุงเสียงภาคบุญสินโกสุข
คือว่าช่วยฟังฉันร้องเพลงหน่อยสิได้ไหม
ฮะ
โดโรรอนเสียงภาควรพัฒน์แซ่จ๋า
เดี๋ยวพวกฉันจะฟังให้ก็ได้
คอรอนคุงเสียงภาคสาพลกายเดช
ฟังนะเพลงพี่เบิร์ดเลย ลาไม่โย
มิเนโอเสียงภาคกิติพลใจสุข
รู้สึกเป็นยังไงกันบ้างล่ะฮะ เออจะเรียกว่า
โอ๊ย
ฮานาตาเระเสียงภาคเด็กชายสนทนารุ่งเรืองฮานาจิเสียงภาคเทพนมแซ่จ๋า
แย่ เป็นยังไง
นี่ฉันว่ามันแปลกๆนะ
อย่าไปกระตุ้นให้เขาโกรธจะดีกว่าเนาะ
ประทับใจมากเลย
เก่งขนาดเป็นนักร้องได้เลยนะเนี่ย ฮะฮะแหมพูดตรงๆแบบนั้นฉันก็เขินแย่
ซูบุรินเสียงภาค
ใช่ นักร้องดังแน่ๆเลยแบบ
สุกิจแซ่จ๋า
อย่างนั้นเราขอลายเซ็นไปก่อนดีไหมเขิน
โยดาเรเสียงภาคสุริยาแซ่ย่าง โดโรรอนมอมแมมเสียงภาคอภิชาติแซ่เฮอซิงก้าคุณเสียงภาคธนภัทรประชุมพร
ฟังนะเพลงพี่เบิร์ดเลย ลาไม่โยโทมัส
ลงลงเสียงภาคสุทธาวรพรหมเทพเลตตี้เสียงภาคสุชานีคามา
เป็นไงกันบ้างล่ะฮะ เออจะเรียกว่าแย่นะ
บอกยังไงดีอ่ะ
มิโดริโกะซังเสียงภาคจิตรพรโรจนะสายชน
เป็นยังไง
นี่ฉันว่ามันแปลกๆนะ
อย่าไปกระตุ้นให้เขาโกรธจะดีกว่าเนาะ
แชมพูเสียงภาคนัชยานันทนภัทรกุล
ประทับใจมากเลย
รินเซ่เสียงภาคชนะภาแซ่ย่าง
เก่งขนาดเป็นนักร้องได้เลย
โรเซ่จาเสียงภาคนัชยาสสมยูโรโออิจาเสียงภาคชอเที่ยงคำหลวง
ฮะ แหม พูดตรงๆแบบนั้นฉันก็เขินแย่
ฮันนี่จาเสียงภาคสาวนีแซ่จ๋ามิรุมิรุจาเสียงภาค
นักร้องดังแน่ๆเลยแบบ
งั้นเราขอ
ลีลาวดีแซ่เตินอันนี้ชิซุกุจาเป็นราวิงอันนี้ก่อนชนะได้ไง
ฮะ
ต่อไปนามิดะคุงเสียงภาคภัทรพลแซ่จ๋าอันนี้สุภาษาใช่ไหม ต่อไปที่สองวันนี้บาเรตดีใจที่ตัวเองทำได้หนูน้อยรู้สึกอยากเป็นนักร้องเป็นเอิญสุรติการคนที่เธอคิดถึง
มาแล้ว เสียงเยอะขนาดนั้นนะนะ
นี่ค่ะ
หน่อยได้หน่อยแน่
บาเรต เป็นจิตรพรแซ่ย่าเป็นเอิญสุรติการกับพลอยชมพูงานในเฟสไง
ฉันว่าอย่าเปิดเลยดีกว่านะ
ได้ แล้วเป็นบาเรตเปิด อ้าไฟไหม้ นามิดะคุง
ทุกคน
ได้ยินเสียงนามิดะคุง
ด้วย นายระวังไง
ไปอยู่แล้ว
นี่แค่ซ้อมดีกว่าซ้อมซ้อมซ้อม
อ๋อนามิดะคุงเสียงร้องไห้โอ้ย น่าสะอึกสะอื้นหมายเลขสิบเก้าอยู่นี่ค่ะเพราะว่าหนูคิดถึง แม้หน้าตาจะเหมือนกับภัทรพลแซ่จ๋าเปี้ยเลยค่ะ เดี๋ยว นามิดะคุงตัวสีน้ำเงินคิ้วเศร้าตาขาวตาดำหมายเลข สิบเก้าร้อหนูคิดถึง ปากยิ้มแย้มแจ่มใสหน้าตาเหมือนกับภัทรพรหมแซ่จ๋าวอยู่หมู่สี่อยู่บ้านผาแดงบนเบียบอยู่นี่ค่ะ อันนี้สุพรรษาชัยวงศ์ อ๋อบาเรสดีใจมากบาเรสอยากเป็นนักร้องเป็นพ่อชมพู่กับเออสุรติการคนที่เธอคิดถึงอ๋อเออสุรติการเป็นมินตี้
ไปบอก
บาเรส
เร็วๆโดเรมอน
เพลง
แปลกๆนะจะไปทำให้เขาโกรธมันจะอันตรายมากเลยนะแม่
ดีใจ
ทำอะไรสักอย่างสิการทำให้โดเรมอนหยุดได้นะมัน
I'm glad
ทำยังไงดี
พลอยชมพูเจนนี่แต่ว่าโยเสียงพัทยารังนาชชเจริญรฉบับเออสุรติการเสียงพัทยารังนาชชเจริญชนะฟังได้แล้วค่ะ
คอนเสิร์ตของฉันใกล้จะเริ่มแล้วนะ
เคยไหมผ่านมานานแค่ไหน ก็ยังยิ้มให้กับความทรงจำที่เคยแอบรัก แม้ค่ะไม่เคยรู้เลยก็ตาม บาเรสเพลงดีใจร้อยฉบับเอิร์นเดอะสตาร์
ก็มีพี่ทีมงานติดต่อมาค่ะเหมือนเขาสนใจไปเล่นที่
คอนเซปเตอร์สวัสดีค่ะสุรติการพักเจริญเสียงพาธัญญารัตน์นำโชคเจริญเพลงดีใจแอมแกร
The Face เอ ที ก็แอบตกใจว่ามีคนสนใจเฟซบุ๊กของเราด้วยเหรอ
พลอยชมพูเป็นมินตี้ เจนนี่แต่ว่าโยเป็นมินตี้
คือ Facebook ของบัวเล่าประสบการณ์แอบรักช่วงซัมเมอร์
รู้จักในชื่อเด็กหญิงจิรัชยานประภาไง
เป็นตอนที่ได้เจอคนคนหนึ่งที่สระว่ายน้ำค่ะ
บาเรสร้องเพลงดีใจพลอยชมพูจะร้องนะวันละละครั้งจะรอได้ได้เจอ แต่ละความฝันที่คอยแบ่งปันกันมา แต่ละฤดูที่มันได้ผ่านและพ้นไป ได้พิสูจน์ใจ จากที่คุ้นเคยเพียงการเดินอยู่ลำพัง จากที่เคยฝันคนเดียวอยู่ไปวันๆจากที่ไม่เคยมีใครมาอยู่ในหัวใจ ก็มีเธอนั้น เพราะได้เจอกับเธอทุกวันมีความหมายย้ำในหัวใจเรื่อยมา ดีใจที่มีวัน นี้ ดีใจที่ได้พบเธอ ดีใจที่ชีวิตฉันมีเธอได้เรียนรู้และใช้เวลาอยู่ด้วยกัน ดีใจที่เป็นคน นี้ เป็นเธอคนที่แสนดี ในใจได้แต่เพียงหวังให้เป็นอยู่อย่างนี้และขอมีกันตลอดไป ฉันขอเธอได้หรือเปล่า อุ่นใจทุกทีที่เราได้อยู่ด้วยกัน สุขใจทุกครั้งเมื่อคิดว่ายังมีเธอ เธอคือสายลมที่คอยพัดผ่านในหัวใจ ทุกเวลาเสมอเพราะได้เจอกับเธอ ทุกวันมีความหมายย้ำในหัวใจเรื่อยมา ดีใจที่มีวัน นี้ ดีใจที่ได้พบเธอ ดีใจที่ชีวิตฉันมีเธอได้เรียนรู้และใช้เวลาอยู่ด้วยกัน ดีใจที่เป็นคน นี้ เป็นเธอคนที่แสนดี ในใจก็แต่เพียงหวังให้เป็นอยู่อย่างนี้และขอมีกันตลอดไป ฉันขอเธอได้หรือเปล่า โอ้โห บาเรตร้องเพลงดีใจเก่งจังเลยร้องอีกสิร้องเพลงเออเบมิตี้อีกเพราะได้เจอกับเธอ ทุกวันมีความหมายย้ำในหัวใจเรื่อยมา ดีใจที่มีวันนี้ ดีใจที่ได้พบเธอ ดีใจที่ชีวิตฉันมีเธอได้เรียนรู้และใช้เวลาอยู่ด้วยกัน ดีใจที่เป็นคน นี้ เป็นเธอคนที่แสนดี ในใจได้แต่เพียงว่าให้เป็นอยู่อย่างนี้และขอมีกันตลอดไป ฉันขอเธอได้หรือเปล่า
ขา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 มันไปเองอะ
ขอบคุณค่ะ อ๋อ บาเรตร้องเพลงดีใจอ่านแกล้งเจ๋งๆจังเลยร้องเพลงได้ออกเสียงชัดเจนอยู่ดีเก่งกว่าเออสุรติการเป็นมินตี้ สุดยอดไปเลยบาเรตบาเรตภาคชิสุกุจังเสียงภาคเด็กนักเรียนชายกับเด็กนักเรียนหญิงของโรงเรียนบ้านปะท่าหมันไทยสตีเดสเกสฟูชั่นอ๋อนี่วิภารัตวิภารัตอยู่บ้านน้ำยวน บาเรตร้องเพลง
ไม่ไปเงินของฉันนะ
ดีใจ
ของฉันนะฉันเก็บไว้ตั้งนานนะ
อ่านแกล้พลอยชมพู แจนนินวาย ดับเบิลยูเสียงภาคธัญญารัตน์นชชัยเจริญ บาเรตดีใจเป็นเอิญคนที่เธอคิดถึงดีใจที่ทุกคนชอบขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังค่ะบาเรตสาวสวยน่ารัก ยิ้มหวานร้องเพลงดีใจเก่งกว่าเอิญสุรติการคนที่เธอคิดถึง I keep smiling while watching it's so lovely beautifully sung บาเรตน่ารักมากเป็นจิดาภาเซย่าเป็นเอิญสุรติการคนที่เธอคิดถึงอ๋อเอิญสุรติการเสียงภาคธัญญารัตน์นชชัยเจริญบาเรตเป็นเอิญ The Star Voice is so beautiful เพลงดีที่สุดของเอิญสุรติการโคตรเพราะฟังแล้วรู้สึกมีความสุขจริงๆยิ้มตลอดทุกทีที่ฟังวันหยุดแบบว่าอาวันวันคอเดียค่ะ
อ่าใช่แล้วล่ะทุกสิ่งที่จะเคลื่อนไหวไปตามบทที่เขียน
อุ้ยมันน่าสนุกจังเลยขอที่เขียนหน่อยนะเขียนอะไรดีนะ นึกไม่ออกเดี๋ยวก่อนอ่าอ่าจะเขียนว่า อ่าใช่แล้ว
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อเด็กหญิงวิภารัตน์สิงห์อาจ
โดเรมอนพูดว่าวันนี้ฉันอารมณ์ดี
ชื่อเล่นชื่อวิภารัตน์
เพราะงั้นฉันจะทำการบ้านให้เองแต่ฉันบอกว่าไม่ได้หรอกฉันทำการบ้านเองเพื่อประโยชน์ของตัวฉันเองนี่นะ
สวัสดีค่ะฉันชื่อเด็กหญิงชุติการอภิภูมิทรัพย์ชื่อเล่นชื่อโบลิ่ง สวัสดีค่ะฉันชื่อเด็กหญิงจิดาพรแซ่ย่างชื่อเล่นชื่อจิดาพร
น่าฉันจะทำให้เอง อยู่แบบนี้เอาประมาณนี้ละกันอ่าอย่างนี้แหละใช้ได้
สวัสดีค่ะฉันชื่อเด็กหญิงนิชนันแซ่จ๋าว ชื่อเล่นชื่อเหมยเจียว โซลาร่า แซนดี้ บาเรต ฮาร์โมนี แฟนสาวหน้าตาทั้งสีเหมือนกับวิภารัตน์กับโบลิ่งกับเหมยเจียวกับจิดาพรเปียก
ฉันจะทำการบ้านให้เองนะ
ไม่ได้หรอกฉันจะทำการบ้านเองเพื่อประโยชน์ของตัวฉันเองนี่แหละ
โซลาร่า จักรจันทร์วันวิสา
เธอน่าฉันจะทำให้เองถ้าอย่างนั้นก็
แซนดี้ข้าวทิพย์ธิดาดิน บาเรตเอิญสุรติการ ฮาร์โมนี
แล้ว
หลิวอาราดา
ไม่ทำการบ้านให้ฉันเหรอนั่งเฉยๆ
เมื่อกี้บาเรตดีใจมาก
ฮะว่ายังไง
บาเรตร้องเพลงดีใจพลอยชมพูเป็นเอิญคนที่เธอคิดถึง
น่าถามคนไม่ต้องเกรงใจกันหรอก
บทละครเขียนไว้ถึงแค่ตรงนี้ไม่ใช่หรอ
บาเรตดีใจที่ได้ร้องเพลงเราไม่ต้องการเวลากับสาวๆอ๋อนี่กิฟต์ไงนี่ที่เด็กวบไง
เออจริงด้วย เพราะงั้น
พอแล้วนะพอแล้วฉันจะไม่ได้เขียนแบบนี้นะ
เหมือน เอ็มเอ็มดีไมโครโกวินมิกุ
อย่างนั้นฉันอาจจะเขียนเรื่องที่เหมือนจะอยู่ในฝันมากกว่านี้หน่อย
นี่ค่ะ นามิดะคุงตัวสีน้ำเงินคิ้วเศร้า
อืมเรื่องที่เหมือนอยู่ในฝันเหรออื
ตาขาวตาดำหมายเลขสิบเก้าอ้าวคิดถึงแม้หน้าตาจะเหมือนกับภัทรพลแซ่จ๋าว
ม เอาละพระเอกคือฉันนะ แล้วก็นางเอกก็ต้องเป็นชิซึกะใช่ไหมล่ะส่วนใจแอนน่ะกับซาเนโอะเป็นผู้ร้ายที่คอยทำลายความสุขของเมือง
หาละครฝรั่งสินะ
เออ
สี่สาวร้องเพลงรักไม่ต้องการเวลาเคลียร์ ร้องเพลง จักรจันทร์ข้าวทิพย์ เอิญและหลิวเชิญรับฟังได้แล้วค่ะ
ฉันรับบทเป็นมือปืนสีแดง
โอ้ยเท่จังเลย
เฮ้ย เมืองทางตะวันตกที่นั่นเป็นเขตไร้กฎหมายปกครองกันอย่างรุนแรง โหดร้ายที่สุดอย่าทำแบบนี้นะ สาวสวยของเมืองเธอเผชิญหน้ากับพวกอันธพาลด้วยตัวคนเดียว อันธพาลผู้ไร้มนุษยธรรมและโหดเหี้ยมใจแอนบราเดอร์ส อะไรนี่เป็นพี่น้องกันเหรอเนี่ย มือปืนแปลกหน้าได้ผ่านไปที่นั่นพอดีหยุดนะ อะไรแกเป็นใคร ฉันเป็นมือปืนโอริออนผู้ปกป้องความสงบสุขยังไงล่ะ
ฉันคิดว่ารักมันคือความผูกพัน
เออแบบนี้แหละแบบนี้ แบบนี้ดีเลย
คิดว่ารักแท้ต้องเดินผ่านวันและเวลา
นี่เป็นฉันเองใช้ความรุนแรงแบบนี้ฉันยอมไม่ได้ อะไรเนาะ ไอ้หนู ถอยไป
ยิ่งเนิ่นนานนานไปเท่าไร
ถอยออกไปก่อนผมจะปราบคุณด้วยดี
ความรักยิ่งมีค่า
ถอยออกไป
ที่ฉันรู้ที่เคยฝัน
ผ่าน
รักที่ฉันเคยเข้าใจ
เออ
ไม่คิดไม่ฝันเมื่อเธอผ่านเข้ามา
ไม่ว่าจะให้ตัวเองเป็นตัวเอกยังไง ก็ไม่อนุญาตให้เขียนให้ตัวเองเป็นคนดีขนาดนั้นเลย
เหมือนว่าสายตาฉันเองมองไม่เห็นใครใคร
โอ้โหนี่เป็นบทที่เท่ เลย เสี้ยววินาทีโนบิตะก็โค่นผู้ร้ายลงด้วยปืนของตัวเองนี่นะ
หยุดที่เธอแค่เพียงสบตา
ชัยชนะอย่างเหนือเชื่อ
และวินาทีนั้น
ฉากสุดท้ายที่ฉันจะประทับ
โลกทั้งโลกหยุดเคลื่อนไหว ท้องฟ้ากลับสดใส
ไปเรื่อยๆไม่มีอะไรพิเศษ
ลมหายใจ เหมือนหยุดไปในห่วงนาทีนี้ เช่นหัวใจ ลอยลุกไปทันทีที่สบตา เธอหยุดยั้งวันเวลา แค่เราได้พบกันใน วันนี้แค่พบเจอกับเธอ
บริบูรณ์ โนบิตะและชิซุกะเริ่มจับมือกันและออกเดินทางต่อไป
ฉันเพิ่งเข้าใจว่ารักเป็นอย่างนี้
ประทับใจจริง
ฉันเพิ่งเข้าใจเมื่อได้มาเจอด้วยตนเอ
น่าเหมือนกันนะเราไปลองดูไหม
ง เสี้ยวนาทีก็มีความหมายเปลี่ยนโลกได้ทั้งใบ ฉันเพิ่งรู้ในวันนี้รักไม่ต้องการเวลา ลมหายใจ เหมือนหยุดไปในห่วงนาทีนี้เช่นหัวใจ ลอยหลุดไปทันทีที่สบตาเธอหยุดยั้งวันเวลา แค่เราได้พบกันในวันนี้แค่พบเจอกับเธอ ก็รักเธอ ฉันรักเธอ ลมหายใจ เหมือนหยุดไปในห่วงนาทีนี้เช่นหัวใจ ลอยหลุดไปทันทีที่สบตาเธอหยุดยั้งวันเวลา แค่เราได้พบกันในวันนี้แค่พบเจอกับเธอ เหมือนหัวใจ เหมือนหยุดไปในห่วงเวลานี้เมื่อพบเธอ ความรักที่เคยเข้าใจก็เปลี่ยนไปไม่ต้องใช้วันเวลา แค่เราได้พบกันในวันนี้แค่พบเจอกับเธอ ฉัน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 รักเธอ ฉัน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 รักเธอ ขอบคุณค่ะ อ๋อ สีสาวร้องเพลงเราไม่ต้องการเวลาเอาใจเก่งจังเลย ร้องเพลงได้ออกเสียงชัดเจนอยู่ดี สีสาวสวยใส สาวหน้าใสหน้าแบ๊ว สวยอย่างกับเด็กหญิงวิภารัตน์สิงห์อาจกับเด็กหญิงชุติการไอพูนซับกับเด็กหญิงจิรพัฒน์ย่างกับเด็กหญิงนิชนาแซ่จ๋า ร้องเพลงได้สวยทั้งคู่เลย แฮมทาโร่เด็กผู้หญิงสีสาวร้องเพลงเราไม่ต้องการเวลาเก่งจังเลย สวยน่ารักมาก โซลาร่าร้องฉบับจักรจันทร์ววิสา แซนดี้ร้องฉบับข้าวทิพย์ธิดาดิน บาเรสร้องฉบับเออร์โสรติการ ฮาร์โมนีร้องฉบับหลิวอาจารยา สีสาวร้องเพลงเราไม่ต้องการเวลา
โอ้ยน้ำบทบาท
เคลียร์ จักรจันทร์ววิสาเสียงพานาชยาสสมข้าวทิพย์ธิดาดินเสียงพาชนะภาษาย่าง เออร์โสรติกาเสียงพาธัญญารัตนาเชิดเจริญ หลิวอาจารยาเสียงผ้าปานาดาแซ่เติน สีสาวร้องเพลงเราไม่ต้องการเวลา
มือของเขาทั้งสองทับ
สวยทั้งสี่ น่ารักมาก รักและน่าไม่ต้องพูดอะไรมากเจ็บคอ Love this song สีสาวร้องเพลงรักไม่ต้องการเวลาเสียงสวย เก่งทั้งวิภารัตน์กับโบลิ่งกับจิดาพรกับเหมยเจียว
เท่านี้มันก็กลับมาสงบสุขอีกครั้ง
ร้องเพลงสีสาว
เสียงก็จบ
เมื่อกี้บาเรสใจดีมาก บาเรสเป็นจิดาพรแซ่ย่างร้องเพลงรักไม่ต้องการเวลา
เมืองต่างรู้สึก
อันนี้เป็นเอิญคนที่เธอคิดถึง
ดี
ฉันก็ด้วย สี่สาวร้องเพลงรักไม่ต้องการเวลา บาเรสดีใจมากที่ได้เล่นนามิดะหน้าตาเหมือนภัทรพลแซ่จ่าเปียก ฮาร์โมนีเป็นนางฟ้าใจดีมาก ร้องเพลงรักไม่ต้องการเวลา
คุณจะไปไหนเหรอ
สี่สาวสวยและน่ารักด้วย
แค่เดินทางไปเรื่อยๆ
เก่งกว่าจักรจันทร์ข้าวทิพย์ เอิญและหลิว
ที่พัดไหวท่ามกลาง
วิภารัตน์โบลิ่ง จิดาพร และเหมยเจียว
เออใช่แล้วชิซุกะก็เริ่มวิ่งตามแล้วก็กอดฉันเอาไว้เดี๋ยวค่ะใช่แล้วใช่แล้วพาฉันไปด้วยคนนะคะ ฉันเขียนเอาไว้ว่าถึงตรงนี้ต้องเดินเข้ามากอดฉันนี่นา
ไหนดูสิน้องตอนสุดท้ายนายเขียนว่าหมาโนบิไม่ใช่โนบิตะสักหน่อยโอ้ยดันมาเขียนผิดตรงจุดสำคัญ
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อเด็กหญิงสุพรรษาแซ่จ๋าว ชื่อเล่นชื่อขวัญข้าว
ฉากที่ดีที่สุดแท้ๆเลยนะเนี่ยตอนเนี้ย
เอ้ยไหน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 
ฟอร่า เพลง สายลมที่หวังดี ทรายเจริญปุระ ร้องฉบับสิริพรอำไพพงษ์เสียงภาพพิมพ์ออนแซ่ย่าง เชิญรับฟังได้แล้วค่ะ
โนบิตะได้หนึ่งร้อยคะแนนเต็ม
แอบส่งดอกไม้ไปให้ เธอไม่รู้หรอกกับสิ่งดีๆให้เธอ เธอไม่รู้ยังคงปิดบังซ่อนอยู่ เธอไม่ต้องรู้ว่าฉันนั้นคือใคร ส่งความคิดถึงไปให้ เธอไม่รู้หรอกเป็นกำลังใจให้เธอ อยู่เสมอแม้เราไม่ได้พบเจอ อย่าด่าเลยเธอว่าฉันนั้นเป็นใคร ฉันอาจเป็นสายฝนเมื่อเธอร้อนใจ อบอุ่นเหมือนไฟ เมื่อเธอเหน็บหนาว อาจเป็นดนตรีกล่อมเธอเมื่อเหงา อาจเป็นแสงดาวเมื่อเธอแงนมอง แค่เพียงช่วยรับมันไป ในทุกๆอย่างแต่เพียงต้องการให้เธอ มีสุขเสมอแม้ว่าไม่ได้พบเจอ เธอเดาเลยเธอว่าฉันนั้นเป็นใคร ฉันอาจเป็นสายฝนเมื่อเธอร้อนใจ อบอุ่นเหมือนไฟ เมื่อเธอเหน็บหนาว อาจเป็นดนตรีกล่อมเธอเมื่อเหงา อาจเป็นแสงดาวเมื่อเธอแงนมอง อ๋อนี่นะส่งภาษาไงดนตรีนานมาก วัยผู้หญิงกำลังนั่งร้องไห้เหมือนเหงาไว้ทำไมหน้าตาเหมือนน้าส่งภาษาเปียกฟาร่าร้องเพลง สายลมที่หวังดียังไม่จบ สายเจริญปุระ แล้วเมื่อถึงเวลาก็จะรู้ เหตุผลที่ฉันนั้นทำให้เธอไป จะเขียนข้อความหนึ่งไปกับดอกไม้ ว่าเธอเรียกฉันว่าสายลมที่หวังดี ฉันอาจเป็นสายฝนเมื่อเธอร้อนใจ อบอุ่นเหมือนไฟ เมื่อเธอเหน็บหนาว อาจเป็นดนตรีกล่อมเธอเมื่อเหงา อาจเป็นแสงดาวเมื่อเธอแงนมอง ฉันอาจเป็นสายฝน เมื่อเธอร้อนใจ อบอุ่นเหมือนไฟ เมื่อเธอเหน็บหนาว อาจเป็นดนตรีกล่อมเธอเมื่อเหงา อาจเป็นแสงดาวเมื่อเธอแงนมอง
ฝากดูต่อให้ด้วยนะ วางใจได้เลยครับ
ขอบคุณที่รับชมนะคะ
คุณจะรอแล้วนะ
นี่ซึเนโอะได้ฟังข่าวหรือเปล่า
เออที่บอกว่าโน